สวัสดีครับวันนี้นะครับเราขอแนะนำตู้ล้างเครื่องมืออเนกประสงค์ของสมาร์ทรุ่น PWT20 นะครับเป็นตู้ล้างเครื่องมือนะครับที่สามารถใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์ราคาไม่แพงนะครับนี่นะครับสามารถที่จะจัดเก็บได้อย่างสะดวกมีล้อนะครับนี่นะครับก็จะเป็นล้อเป็นนะครับ สามารถหมุนได้รอบทิศทางนะครับหากเรา กลัวว่ามันจะเลื่อนนะครับนี่นะครับมีเบรกนะครับป้องกันการลื่นไหลนะครับล็อกเลยนะครับ ล็อกเลยนะครับสองข้างนะครับนี่นะครับ ทำให้ ป้องกันการเลื่อนนะครับใช้งานได้อย่างมั่นใจนะครับมาดูข้างในกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง พอเราเปิดฝาขึ้นมานะครับตัวนี้ก็จะเป็น สายอ่อนนะครับซึ่งสามารถที่จะหมุนได้รอบทิศทางนะครับแล้วก็มีแผ่นซิงค์นะครับเพื่อที่จะให้น้ำมันหรือน้ำยานะครับนี่นะครับระบายได้ดีนะครับตัวนี้นะครับสามารถที่จะใส่น้ำมันหรือน้ำยานะครับประมาณ10 ลิตรนะครับ ตัวปั๊มนะครับ ก็จะมีฟิลเตอร์นะครับไม่ต้องกลัวว่าน้ำยาหรือน้ำมันจะขุ่นนะครับเพราะว่า ฟิลเตอร์จะเป็นตัวกรองให้นะครับเวลาที่เราเปิดมานะครับก็จะใสตลอดนี่นะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะปรับได้รอบทิศทางใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์นะครับหากเราใช้เสร็จแล้วนะครับ เรายังไม่เก็บนะครับก็ปิดฝาได้เลยนะครับนี่นะครับหรือ หากเราต้องการที่จะ เก็บน้ำมันหรือเปลี่ยนน้ำยานะครับที่ตัวใต้อ่างนะครับ นี่นะครับที่ใต้อ่างนะครับก็จะมีวาล์วหรือมีรูระบายนะครับที่ตัวนี้นะครับเราเปิด มาลงที่ เพิ่มความสะดวกยิ่งขึ้นนะครับหรือเราล้างชิ้นงานเสร็จนะครับเอาชิ้นงานนะครับมาวางที่ชั้นนี้เพื่อที่จะให้ชิ้นงานแห้งหรือหมาดนะครับ แล้วเราก็นำ น้ำมันนะครับที่ออกจากชิ้นงานนะครับมาใส่ที่นี่ได้เลยนะครับ เพิ่มความสะดวกยิ่งขึ้นนะครับจัดเก็บอย่างเป็นระเบียบนะครับไม่เลอะเทอะภายในร้านหรือ ในช็อปนะครับ ตัวนี้ผมวัดให้จากขอบนี้เลยนะครับขอบนี้เลยก็จะได้อยู่ที่ 98 นะครับ 98 นะครับหากวัดแนวลึกนะครับ ผมจะวัด ส่วนที่ใหญ่ที่สุดนะครับก็จะอยู่ที่ 54 นะครับและส่วนสูงนะครับ ส่วนสูง ผมจะวัดให้2ระดับนะครับหากเป็นระดับแรกที่ตัวอ่างนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ90แต่ถ้าเกิดว่าเราวัดในส่วนที่สูงที่สุดนะครับ ผมจะอยู่ที่นี่นะครับ ก็จะประมาณ 133 นะครับ เพื่อที่ ให้ท่านลูกค้านะครับ ได้เตรียมพื้นที่ก่อนการสั่งซื้อนะครับ สนใจสอบถามข้อมูลนะครับ ก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ 096 935 9907 นะครับ สนใจสั่งซื้อก็ลงชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ลงมาที่คอมเมนต์หรือส่งมาที่ inbox นั่นนะครับ สินค้าชุดนี้นะครับ สามารถที่จะส่งแบบเก็บเงินปลายทางได้นะครับ รับประกันให้ 6 เดือนนะครับ รับประกันตัวปั๊มตัวเครื่อง วันนี้นะครับ เราขอแนะนำ ตู้ล้างเครื่องมือของ Smart รุ่น PWT20 นะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เราและทีมงานนะครับ ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ